ในศตวรรษที่ ยี่สิบ หลังจากจบสงครามโลกครั้งที่สองแล้ว ได้เกิดความขัดแย้งเรื่องอุดมการณ์ทางการเมือง ระหว่างสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียต หรือประเทศรัสเซียในปัจจุบัน การต่อสู้ในสงครามเย็นเป็นการต่อสู้ทางจิตวิทยา กล่าวคือ เป็นการต่อสู้ที่ไม่ได้ใช้กำลังทหารโดยตรง จึงถูกเรียกว่าสงครามเย็น อีกหนึ่งสาเหตุของสงครามเย็น คือการสะสมอาวุธนิวเคลียร์เพื่อแสดงแสนยานุภาพของฝ่ายตน ฝ่ายในสงครามถูกแบ่งออกเป็นสามฝ่าย คือ หนึ่ง ฝ่ายโลกเสรี ได้แก่ประเทศสหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส อังกฤษ เกาหลีใต้ เยอรมันตะวันตก เวียดนามใต้ และไทย สอง ฝ่ายโลกคอมมิวนิสต์ ได้แก่สหภาพโซเวียต เกาหลีเหนือ เยอรมันตะวันออก เวียดนามเหนือ และออสเตรีย สาม ฝ่ายไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด ได้แก่ประเทศอินโดนีเซีย ยูโกสลาเวีย และสวิตเซอร์แลนด์ ระยะแรกของสงครามนั้น สหภาพโซเวียตได้จัดตั้งนโยบายสร้างความมั่นคงให้กับระบบคอมมิวนิสต์ ทั้งภายในและภายนอกสหภาพโซเวียต ในขณะที่สหรัฐมีความชัดเจนที่จะดำเนินวิธีการใดๆก็ตามที่สามารถสกัดกั้นการแผ่ขยายของลัทธิคอมมิวนิสต์ ระยะสอง หรือระยะผ่อนคลาย มีการเจรจาลดอาวุธ โดยสหรัฐได้มีนโยบายต่างประเทศกับลัทธิคอมมิวนิสต์ที่ผ่อนคลายลง ส่วนสหภาพโซเวียตก็มีท่าทีผ่อนคลายลง มีการเปิดประเทศให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น จุดสิ้นสุดอย่างเป็นทางการของสงครามเย็น เกิดขึ้นเมื่อประธานาธิบดีจอร์จ บุช แห่งสหรัฐอเมริกา ประกาศว่าสงครามเย็นได้สิ้นสุดลงแล้วอย่างเป็นทางการในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ